ค่ะหลังจากกลับมาจากมาเก๊า
เอ่อน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยฮะ
อ่า
เพราะรายการเปรี้ยวปากทำคือมันเป็นรายการเกี่ยวกับกินเที่ยวอ่ะแล้วเราก็เราไม่เคยทำพิธีกรรายการนี้มาก่อนหรือรายการกินอะไรมาก่อนแล้วก็ ไม่รู้ว่าเราต้อง กักท้องไว้หรือว่าต้องกินแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรเราไปกินแบบอาหารมันอร่อยอ่ะเรากินทุกอย่างแบบกินอิ่มเอาอิ่มเอาอิ่มหมดเลย
แต่เราเคยเป็นแขกรับเชิญอยู่เหมือนกันนะคะพี่เล็ก
ใช่แต่นี่มันแบบมันไม่เหมือนกันไงมันสองมันมันไปถ่ายสองเทปฮะ มันก็เลยกินเยอะกว่า ใช่เราก็เลยหนักขึ้นโลนึงฮะโลนึง
น้ำหนักขึ้นโลหนึ่ง นี่ไปมากี่วันคะพี่เล็ก
ไปสามวันเองฮะทำงานแค่สองวันน้ำหนักขึ้นโลนึงนี่แย่มาก
แสดงว่าเบรกไม่อยู่จริง
โลกว่าๆ ใช่แล้วอาหารมันอร่อยแล้วอาหารจีนก็จะแบบมันๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ กลับมาก็เอาออกเยอะเลย
แต่เหมือนในไอจีเนี่ยรูปของกินน้อยแต่ว่ารูปหวานๆนี่แฟนแท็กมาเยอะมากนะคะพี่เล็ก
ใช่เพราะว่าเออเหมือนทีมเปรี้ยวปากเขามีแบบทีมเบื้องหลังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เหมือนเขาไปเป็นแฟนคลับของเล็กจอยเนี่ยเขาเลยมีรูปแชร์แชร์กันลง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 ไอจีกันอะไรอย่างนี้ก็รูปก็เลยออกมาเยอะ
แล้วเป็นไงบ้างคะคอมเมนต์แฟน
ก็ส่วนใหญ่ก็ตื่นเต้นกันนะครับเพราะว่าเราเราไม่ค่อยมีงานคู่กันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีงานด้วยกันสักเท่าไหร่ก็เวลามีงานออกมาทีนึงหรือว่ามีรูปคู่หลุดออกมาหรือมีรูปอะไรออกมาเนี่ยเขาก็จะ ดีใจกันแล้วก็แบบแชร์แชร์กันต่อเยอะๆอะไรเงี้ยก็เรารู้สึกว่าอืมปลื้มใจแทนแทนพี่จอยด้วยปลื้มใจกับตัวเราด้วยเพราะว่า ก็แฟนคลับยังเหนียวแน่นอยู่
ๆแฟนคลับเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะทำให้มีผลงานคู่กันเร็วๆขึ้นไหมคะพี่เล็ก
ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ฮะเราไม่เราก็เราเรายินดีรับงานคู่กันอยู่แล้วก็ก็ยินดีนะครับผม
ตอนนี้มีติดต่อ
น่าจะมีบ้างฮะแต่ว่าก็น่าเป็นเรื่องคิวเพราะพี่จอยเขาก็ยากเหมือนกันเราก็เราก็ช่วงนี้เราก็ถ่ายละครอยู่ก็น่าจะยากเหมือนกันอะไรเงี้ยมันอาจจะลงตัวกันยากอะไรเงี้ยยังไงก็รอๆหน่อยละกันครับสำหรับแฟนคลับ
เดี๋ยวไป
เป็นละครหรือว่าอะไรคะพี่เล็ก
ละครยังไม่มีติดต่อมาแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอีเวนต์หรือว่าถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ที่ติดต่อมาแต่ว่าก็ต้องทั้งหมดก็ต้องดูคิว
แต่ว่าเราสองคนก็อยากร่วมงานกับพี่จอยอีกใช่ไหมคะพี่เล็ก
ยินดีร่วมฮะ
แล้วเห็นเหมือนว่าไปเมนแซวพี่จอยในไอจีรูปที่ไปที่ทะเลมาด้วย
อ๋อนี่เห็นทุกอย่างเลย
อ่า
ครับ ไม่มีอะไรเขาบอกว่าเขาจะไม่เขาบอกว่าเขาไม่อยากกลับอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแซวว่าเออไม่ต้องกลับเลยสิ อยู่ไปเลยอะไรอย่างงี้
เป็นไงบ้างคะพี่เล็ก
เขาก็ตอบกลับมาว่าอะไรก็ต้องกลับมาทำงานบ้าง
เหมือนแฟน
ไม่ต้องทำแล้วทำมากี่ปีแล้ว
เหมือนแฟนๆคอยจับตามองตลอดเวลาเลยขนาดเราแบบไปเมนแค่อันเดียวแค่นี้
ใช่ก็ ก็นั่นแหละฮะก็ก็ถือว่าเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ที่แฟนคลับยังแบบ จับตาอยู่ยังติดตามอยู่มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราสองคนครับ
แฟนคลับยังเยอะเยอะเหมือนเดิมนะคะพี่เล็ก
เวลาไปถ้าเกิดไปงานด้วยกันในงานก็แฟนคลับก็ยังเยอะเหมือนเดิมเขายังไป อย่างไป แค่ไปมาเก๊าเนี่ยเรา ก็มีแฟนคลับไปส่งไปรับอะไรอย่างนี้ ยังเหมือนเดิม
อย่างนี้แฟนจะได้ชมเมื่อไหร่คะพี่เล็กเทปเปรี้ยวปาก
ธันวาหน้าเป็นช่วงปีใหม่สองเทปรู้สึกว่าเทปแรกก่อนปีใหม่เทปสองหลังปีใหม่
ติดใจไหมคะพิธีกร
ก็ก็มีเอ่อคุยคุยไว้กับเอ่ อทีมงานแล้วฮะ produce ของเปรี้ยวปากครับว่าถ้าพี่เต๋อไม่ว่างก็ก็ก็เรียกได้ เพราะเราชอบเราชอบกินเราชอบเที่ยวแล้วแล้วก็เตรียมเลื่อยขาก็มีพี่เต๋อด้วยก็พี่เต๋อระวังตัวกัน
ขอเตียง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
บรรยากาศตอนทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
คือเปรี้ยวปากเปรี้ยวปากเนี่ยเล็กไปมารอบที่สามฮะก็ คือทุกครั้งก็คือบรรยากาศเขาจะ สบายๆคือไม่ต้องมีสคริปต์อะไรแล้วก็ไปกินแล้วก็พูดตามที่เรา เอ่อรู้สึกจริงๆแล้วก็แซวกันคุยกันก็ธรรมชาติทั้งหมดเราเราก็ อะไรเงี้ยฮะ
เหมือนปกติที่อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ไม่ ใช่คือคือมันเป็นรายการที่ สคริปต์เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นมีสคริปต์แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยก็ก็จะ เอ่อคอมเมนต์อาหารพูดแซวกันหรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็ปกติเลยเหมือนไปนั่งกินข้าวกันแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ย
ถ้าติดต่อให้มาทำเต็มตัวโอเคไหมคะพี่เล็ก
โอ้ยไม่โอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต๋อพี่เต๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์
เออ
เอาเป็นว่าพิธีกรสามคนอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออเออ จะร่วมงานกันเรื่องอย่างนี้แปลว่ามีโอกาสจะร่วมงานต่อต่อไปใช่ไหมคะพี่เล็ก
คงไม่ใช่เปรี้ยวปากนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนพี่เต๋อด่า คงก็ก็ยินดีอย่างที่บอกว่ายินดีรับอยู่แล้วเพราะว่าเราสองคนก็สนิทพอพอมันสนิทกันการทำงานมันก็ง่ายฮะมันก็มันก็ทำงานง่าย
ถามเรื่องสะใภ้จ้าวนิดนึงเป็นไงบ้างกระแส
กระแสค่อนข้างดีมากฮะก็ก็
อ่า
คนมาพูดถึงเยอะว่า ละครสนุกละครดูแล้วอมยิ้มละครดูแล้วแบบอารมณ์ดีไม่ไม่เครียดอะไรเงี้ยฮะก็ก็รู้สึกดีแล้วก็กับบทชายเล็ก คนก็บอกว่าอเล็กเล่นเป็นตัวเองเลยเนาะอะไรเล่นสบายดูเหมือนไม่ต้องเล่นเลยเนาะอะไรอย่างงี้คนก็ชมว่าเล่นน่ารักดีฮะก็ก็น้อมรับคำชมครับขอบคุณทุกคนมากครับก็
อ่า
จะทำให้แบบดีแบบนี้ต่อไป
ในพันทิปแซวว่าเราแบบว่าแย่งซีนพระเอกมากเลยแย่งซีนคู่อื่น เออ
ด้วยความเล่นใหญ่ของเรามั้งฮะ
เออ
ออกมาทีแล้วก็เล่นใหญ่มากอะไรเงี้ยมันก็เลยก็เลยแบบดึงไปแต่ว่าความจริงแล้ว เรื่องนี้พี่โป๊ปกับน้ำตาลคู่พี่โป๊ปน้ำตาลก็น่ารักมากเหมือนกันถ้าเกิดใครที่ดูจริงๆยิ่งเรียกว่าพี่โป๊ปเนี่ยปกติเราก็ติดตามผลงานเขาเราจะเห็นว่าเขาก็ เล่นเป็นคุณชายทุกเรื่องเลยแต่ว่าเรื่องเนี้ยถ้าคนที่ดูเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันต่าง เพราะเป็นคุณชายที่มีแบบเฮ้ยมีตลกด้วยอะไรเงี้ยเราก็ เราก็เราก็แบบรู้สึกชื่นชมในตัวเขามากเหมือนกันพี่โป๊ป
มีแบบเล่นเองไหมเกินบทอะไรเงี้ย
เยอะมากครับเรื่องนี้
เยอะ
บทนอกเหนือบทนี่เยอะมากแล้วยิ่งยิ่งอย่างบทชายเล็กเนี่ยคำพูดมันเข้าปากเรามากบางทีเราแบบ ไม่ได้ตั้งใจพูดเอาแต่มันพูดไปเองอะไรเงี้ยมันมันก็มีเยอะเหมือนกัน
ผลงานละครเด่นอย่างนี้หลายคนก็เชียร์แบบว่าให้เป็นแบบพระเอกแบบเดียวๆจะมีเมื่อไหร่
ก็มีตอนนี้ถ่ายอยู่ครับเรื่องวัยแสบสแลกข่าวใช่
เป็นไงบ้างครับพี่เล็ก
ละครวัยแสบก็เป็นละครเอ่อเป็นละครสอนค่อนข้างจะเป็นละครที่เพื่อสังคม
อ่า
เป็นเป็น ปัญหาเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นเด็กเด็กในโรงเรียนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งประเทศไทยเรายังไม่ค่อยมีละครเป็นละครที่แบบ เป็นละครเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สะท้อน
สีขาวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออเป็นละครที่ สอนคนนะฮะเป็นละคร เป็นละครเด็กนะฮะแต่ว่าเพื่อผู้ใหญ่ดูจริงๆหลังข่าว
อันนี้หลังข่าวหรือว่าตอนเย็นครับ หลังข่าวเป็นไงบ้างครับรับรับแบบเล่นพระเอกเดี่ยวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็จะโดนเอ่อการทำงานเนี่ยเราก็จะโดนเอ่อผู้กำกับหรือว่าทีมงานจับตาเยอะขึ้นเพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่บทเราเด่นขึ้นแต่ว่าบทเด่นเรื่องนี้จริงๆอยู่ที่เด็กๆจะเป็นเด็กๆห้าคนแล้วเราก็เป็นแค่เรากับนางเอกพี่จ๊ะเนี่ยฮะเราก็จะเป็นคนที่คอยไปแก้ปัญหา อะไรอย่างนี้
รอแฟนๆรอลุ้นได้เลยใช่ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้จะปิดกล้องแล้วก็น่าจะต้นปีหน้าช่วงต้นปีหน้าได้ดูกัน